สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับขาดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้แนวทางดับหลักร้อยนะครับผมนะมาดูในส่วนของสูตรนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดร้อยครั้งที่1 10ครั้งที่1 10ครั้งที่4 4คงที่ร้อยครั้งที่1 10ครั้งที่1 10ครั้งที่4 4คงที่นะครับ31กรกฎาคมสถิติตั้งต้นเลยนะครับปี66นะครับมาดูนะครับ ก็จะเป็น6กับ4นี่เป็น0ก็คือ10นี่แหละนะครับเป็น0นะเหลือ6กับ2ก็จะเป็น8 8ดับมาที่4 8ดับอยู่16สิงหา2ดับมาที่7 2ดับอยู่1กันยา5ดับมาที่4 5ดับอยู่16กันยา0ดับมาที่8 0ดับอยู่1ตุลา4ดับมาที่2 4ดับอยู่16ตุลา3ดับมาที่4 3ดับอยู่แล้วก็1พฤศจิก3ดับมาที่9 3ดับอยู่นะครับ16พฤศจิกาดับมาที่9 8ดับอยู่1ธันวานะครับ5ดับมาที่0 5ดับอยู่16ธันวา1ดับมาที่7 1ดับ1ดับอยู่30ธันวา7ดับมาที่5 7ดับอยู่17มกราคม67 5ดับมาที่9 5ดับอยู่1กุมภา3ดับมาที่0 3ดับอยู่1 16กุมภา1ดับมาที่3 1ดับอยู่ตรงนี้1มิถุนาหลุดนะครับ มาดู16มิถุนายนนะครับ ก็จะเป็น ไม่ใช่16มิถุนาเป็นมีนาครับ ขออภัยนะครับ1มีนาหลุดนะครับแล้วก็16มีนา0ดับมาที่6 0ดับอยู่1เมษายน8ดับมาที่4 8ดับอยู่16เมษายน1ดับมาที่5 1ดับอยู่2พฤษภา3ดับมาที่1 3ดับอยู่16พฤษภา8ดับมาที่6 8ดับอยู่แล้วก็1มิถุนา7ดับมาที่5 7ดับอยู่นะครับ16มิถุนา7ดับมาที่5 7ดับอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็1กรกฎานะครับผมนะ2ดับมาที่5 2ดับอยู่16กรกฎาคม9ดับมาที่3 9ดับอยู่1สิงหา1ดับมาที่0 1ดับอยู่16สิงหา5ดับมาที่8 5ดับอยู่1กันยานะครับ2ดับมาที่6 2ดับอยู่แล้วก็16กันยา0ดับมาที่6 0ดับอยู่1ตุลา9ดับมาที่6 9ดับอยู่แล้วก็16ตุลานะครับ5ดับมาที่9นะครับ5ดับอยู่แล้วก็1พฤศจิกา5ดับมาที่0 5ดับอยู่มาดูในส่วนของ16นะครับ16พฤศจิกเราได้เลข16พฤศจิกนะครับเราได้เลข5ดับมาที่2 5ดับอยู่แล้วก็1ธันวาเราได้เลข1เป็นเลขดับหลักร้อยนะครับ เลข1เป็นเลขดับหลักร้อยเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ